เสร็จเรียบร้อยครับเอาลุยลุยเลย คิมถึงไหม ขยับมานี่คิมไอ้ตะวันไอ้ตะวันขยับมา
นี่นะครับ
อืมดูมา
กุ้งสดสด
อืม กินเป็นมากข้าวเหนียว เด็กกรุงเทพ
เป็นครับ กินข้าวเหนียวแข่งได้ครับ
ตอนนี้มือกล้องเราใช้ใช้มือกล้องที่แพ้กุ้งนะครับ นี่ครับนี่นี่นี่
ใครไม่กินเนื้อไม่กินกุ้งก็เรียบร้อยครับ หืม
เฮ้ย
เผ็ดได้ใจ
เมนูนี้ซีซ่านมากอยากบอก ใช่ไหม
กินได้หน่อยเดียวครับ
พริกยี่สิบเม็ดครับ พริกยี่สิบเม็ดครับเนี่ย อืม เป็นไงพลคิม เมื่อวานพลคิมไปไหนวะ
อยู่ขวด
อ๋อเมื่อวานไม่กินซอยจุ
โอ้
อืมกิน
ผมติดใจมานาน
<laughs> อืมนี่ครับ คนลามนี่กินได้ทุกอย่างลิ้นจระเข้
ใช่ครับ
อืม ถามว่าเปลี่ยน โต๊ะไหมนะครับก็ อยู่แบบง่ายๆ ถึงไม่ยากถึงนะ บางเมนูก็ปรับเปลี่ยนวัตถุดิบตามที่ตัวเองอยากกินครับ พรุ่งนี้อยากกินอะไรนะ
อยากกิน
ไม่รู้ครับ เอาพรุ่งนี้
มีมีหลายอย่างครับแต่แต่แต่เรียกชื่อไม่ถูกครับ
พรุ่งนี้รอดูครับว่าจะกินอะไร
เนื้อกระเทียมครับ
จ้า หืม
เนื้อทอดกระเทียม
เนื้อกระเทียม ผมมีเมนูในใจนะครับจ่ามีเมนูในใจแล้ว
ผัดกะเพราชัวร์
หืม
ผมรู้เลยครับจ่ายจากผัดกะเพรา
เราเนื้อเหลือบานเหรอ
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่กุ้งครับ
หืม
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่กุ้งครับ
ดูสิพี่ก็กินอร่อยมากเลย ไอ้พลยักษ์บอกเผ็ดครับเมนูนี้ ใช่ไหมยักษ์
เผ็ดมาก อืมฝากถึงดิวเพื่อนรัก
อืม
เบื่อกุ้งอยากกินปู
อืม เบื่อปูอยากกินกุ้ง อ๋อเบื่อกุ้งอยากกินปู
ครับ
อืม เป็นไงชิม
อร่อยครับ
ติดแบบพอทนได้
อันนี้เด็ก เด็กโต๊ะจีนเก่าครับ คนชิม อดีตเคยทำอะไรนะ
ครับผม
ก่อนเป็นทหารเคยทำอะไรนะ
โต๊ะจีนครับรับจัดโต๊ะจีนครับ
ได้วันเท่าไหร่
พันห้าครับ
พันห้าอืม
ถ้างานใหญ่ก็พันห้า
หืม
ถ้าพันถ้างานมันใหญ่ครับ
งานใหญ่ห้าพัน
ครับผม
งานใหญ่พันหนึ่ง งานใหญ่กว่านี้พันห้า
ครับผม
อืม โอ้ลาออกจากทหารไปโต๊ะจีนวะ
พันโลกูไปทำด้วยเลยวะ
ทุกวันนี้มันก็ยังทำครับ
หืม
ทุกวันนี้มันก็ยังทำ
อ๋อที่กลับมาช้านะ
กลับบ้านไปกลับบ้านไปก็ทำ
ที่
ครับผม
ที่กลับมาช้านะ สรุปแล้วฝนตกหรือขี้เกียจกลับ
ไปเรื่อยครับ
อืม คำตอบคำตอบเลยรอบ
เอ๊ะ กลับบ้านกลับมาช้าวันหนึ่งครับ
จี๊ดครับนึกถึงพี่ท็อปเลย
หืม
เมนูจี๊ดๆแบบนี้ อืม
นึกถึงพี่ท็อป
คิดถึงพี่ท็อปเลย
นี่ครับกุ้งตัวเป่งๆครับโอ้เด็กหน่อยว่ามากุ้งผมจะตำดูดูกุ้ง นี่ อื้อหือ
ครับ
มาขออนุญาตกินข้าวกันนะครับ โอ้ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บใช่ไหมยัง เผ็ดกับเผ็ดถอยกับถอยมาได้นี่ครับวิธี การเห็ดแต่ละมือรสชาติก็คือกันแต่ละมือ วันนี้ใส่พริกเท่าไหร่นะยี่สิบเม็ดนะเมื่อกี้
ครับ
จะนับนี่ครับคำทรงไทาย
นี่คือเสียปีเลย
ด้วยครับ